สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวตัวรถเข้าใหม่คันนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Honda Civic เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง พามาชมรอบคันกันเลยนะคะ แต่ว่าต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าตัวรถ เป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งคันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาๆหนาๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เดิมๆเลยนะ ทะเบียน ห้ากไก่ทอถุง สามหกเก้าหก นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหา Honda อยู่นะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ Civic คันนี้นะคะ ได้ปี สิบหก นะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางของ Bridgestone มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ที่ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนชำรุดใดๆนะคะ ที่บุบบิดเบี้ยวบิดเบือนนะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ พร้อมกับตัวยางนะคะ ที่เป็นปี สองพันยี่สิบ เลย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับสีนะคะ ที่หายากแล้วก็ ดูดีมากๆด้วยนะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ถือว่า ตัวกุญแจก็จะเป็น Engine Start ด้วย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ โลโก้ของ Honda นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวหนาๆแบบนี้นะ เพื่อการันตีนะคะ ว่ากระจกที่ได้มานะคะ ทุกอย่างของคันนี้เดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจนกระจกแตกมาอย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างบอดี้เดิมๆเลย ยางเส้นที่สองนะคะ ก็เป็นยางของ Bridgestone ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีร่องรอยการบุบบิดเบี้ยวบิดเบือนด้วย ทุกอย่างนะคะ เดิมๆนะ แม็กตัวนี้นะคะ ตัวน็อตห้ารู โลโก้ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ Civic จะขึ้นชื่อนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะ แล้วก็บอดี้ของด้านหลังคันนี้นะคะ เพราะว่า ไฟท้ายนะคะ เขาจะไม่เหมือนใครนะคะ เป็นทรงแบบเหมือนนกบินเลยอ่ะ คือดี เป็นรถที่น่าใช้งานเลยนะคะคันนี้สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุด มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว iVTEC ด้วย พร้อมกับโลโก้ด้านหลังที่เป็น Civic นะคะ แล้วก็โลโก้ตรงกลางเป็น Honda แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา เป็นสีที่หายากมากๆด้วยนะ ลูกค้าที่กำลังหาอยู่ก็พลาดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ตรงสเปคตรงใจลูกค้าแน่นอน อ่า ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สามนะคะ ก็เป็นยาง Bridgestone ปี ยี่สิบ เช่นเดียวกัน ตัวยางนะคะ เป็นปี ยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นนะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้อีกนะคะ ยาวๆเลยนะ ลูกค้าวิ่งได้ยาวๆเลย เพราะว่าดอกยางก็ยังแน่นๆอยู่นะคะ อ่า กระจกนะคะ ทุกมุมนะคะ เดิมๆเลย สำหรับตัวนี้นะคะ มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งของคนนั่งเลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากๆ ตัวยางเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นยางของ Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานตัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย ไม่มีการชำรุดบุบบิดเบี้ยวบิดเบือนเลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปี ยี่สิบ ด้วย แต่ที่เปลี่ยนคาดว่าน่าจะเป็นตัวโช้คด้านในนะคะ อ่า ตัวนี้คาดว่าน่าจะเปลี่ยนโช้คมานะ เป็นตัวโช้คสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ตัวไหนเปลี่ยนก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนนะ ทุกอย่างนะคะก็เดิมๆ แต่ว่าตัวโช้คก็ไม่ได้มีปัญหาในการขับขี่อยู่แล้ว พามาชมด้านในของคันนี้นะคะ บอดี้ด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาเลย คอนโซลด้านบนนะคะ ได้จอแล้วก็ได้เป็นแอร์ปรับออโต้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแบบเกียร์ถุง มาพร้อมกับฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ถือว่าจุกๆเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้จากคันนี้นะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องและที่สำคัญนะคะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะ แต่ว่าถ้าฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะปรับมือ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย บอดี้ภายในเดิมๆนะคะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าตัวรถนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ และที่สำคัญนะคะ บอดี้เขานะคะ เดิมทั้งคันนะคะ โครงสร้างก็เดิม ตัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของภายใน ตัวนี้นะคะ ตัวสำเนาของรถนะคะ ตัวรถเป็นรถมือเดียว ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ทุกหน้าของตัวรถนะคะ ต่อภาษีทุกปีที่สำคัญนะคะ หน้า สิบหก หน้า สิบแปด นะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการเขียนว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้รับประกันเลยนะคะ ว่าตัวรถที่เราได้เข้ามานะคะ เดิมทั้งคัน ตัวนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบต วางโทรศัพท์ได้เลย เขาจะแบบเอาไว้อิงไหล่ด้านล่าง หรือว่าลูกค้าจะวางด้านบนด้วยก็ได้ ก็ถือว่าการออกแบบดีไซน์เขาครบเครื่องมากๆ มีตัวโหมดเปลี่ยนน้ำมันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วด้านในนะคะ สองฝั่งมันสามารถถอดมาล้างได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็เปิดได้ หยิบสัมภาระได้ แล้วก็มีที่อิงไหล่ให้กับลูกค้าเลย มาพร้อมกับตัวถุงที่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าขาเข้ามาเดิมๆเลยนะ มีไฟส่องแผนที่ให้สองจุดนะคะ แบบนี้เลย อ่า โครงสร้างด้านในเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกัน บอดี้การนั่งด้านหลังของคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับที่อิงไหล่ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ที่อิงไหล่แล้วก็ที่วางแก้วให้สองฝั่งนะคะ ทุกอย่างบอดี้คันนี้น่าใช้งานมากๆ เพราะว่าภายในเขาเป็นสีดำด้วย ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายเลย ถือว่าตอบโจทย์ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะหนึ่งฝั่ง เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ลูกค้าชม สำหรับบอดี้ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของผ้ายางซีวิกมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เป็นถาดรองเลยนะ โครงสร้างด้านหลังก็เดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูเลยว่าโครงสร้างที่เรา คัดรถเข้ามาให้ลูกค้านะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย อ่า จะประมาณนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ในส่วนของบอดี้ภายใน แต่บอกก่อนนะคะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ มียางอะไหล่นะคะ คู่มือทุกอย่างนะคะ อยู่ครบเลยนะ ถือว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ครบเครื่องมากๆเลย ลองมาดูในส่วนของด้านหลังทางขวาบ้างนะคะ สำหรับด้านหลังทางขวานะคะ ประตูก็ประตูเดิมๆเลยนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย นี่ให้ลูกค้าได้เห็นทุกมุมเลยนะ เพื่อที่เผื่อตัดสินใจนะคะ อ่าสำหรับด้านนี้นะคะสำหรับฝั่งคนขับ เดี๋ยวจะลองขึ้นมานั่งให้ลูกค้าดู อืม ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถนะคะ บอกเลยว่าจะเข้าเดือนเมษา ร้อนมากค่ะ ลูกค้าค่ะ อ่า ให้ลูกค้าฟังเสียง บอกเลยว่า นิ่มมากมาก และแอร์ โห แอร์รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าเย็นค่ะ ลูกค้าค่ะ แอร์เย็น ที่สำคัญไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์น้อยด้วย ไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์น้อยไปเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นออโต้ด้วย ได้เป็นจอสัมผัส แบบนี้เลยนะ อืม ทุกอย่างนะคะเขาก็แบบ มีฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลาย และได้เป็นจอสัมผัสด้วย มาพร้อมกับตัว รับสายวางสายได้นะคะ คุณต้องการเปิดใช้บลูทูธหรือไม่ อันนี้ก็เอิญจะยังไม่เชื่อมต่อนะ กดกลับก่อน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพลงนะคะ ที่เราก็สามารถเปิดฟังได้ แต่ว่าไม่อยากจะเปิดนะคะ เพราะกลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ อ่า แผงหน้าปัด ถ้าสมมุติว่าเราจะมาขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วย อ๋อ มันเป็นการกำหนดค่านะคะ มีค่าที่หนึ่ง ค่าที่สอง ค่าที่สามนะคะ มีหลายแบบเลย แต่เราจะยังไม่ตั้งนะคะ เราอยากให้ลูกค้าที่สนใจตัวรถคันนี้จริงๆนะคะ เข้ามาตั้งดีกว่านะ หูตัวแอร์บอกเลยค่ะลูกค้าค่ะว่า แอร์เย็นฉ่ำมาก คือดีมากเลยอ่ะ เป็นรถที่ น่าใช้งานนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แบบ น่าใช้งาน คันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงนะคะ เป็นเลื่อน แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ลูกค้าจะมองว่าน้องเอิญเกียร์มันจะแบบขยับเองไหมอย่างเงี้ย มันจะมีปุ่ม นี่มันจะมีปุ่มอยู่ข้างหลัง ปุ่มตัวเนี้ยมันจะช่วยกดตอนที่ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วลูกค้าก็ต้องกดตัวเนี้ย แล้วมันจะตัวล็อกอะค่ะ เอาง่ายๆคือมันเป็นตัวที่ล็อกเกียร์ให้แบบไม่ขยับ ถือว่าลูกค้าขับขี่คันนี้ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าคันนี้ครบเครื่องครบราคาที่ลูกค้าจะได้แน่นอนค่ะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวไปเลยนะคะ ลูกค้าขาเครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปเลย เข้ามา test ขับมาลองขับก่อนได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนช่องเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ทุกอย่างนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายตัวนี้ตัวตั้งหน้าปัดของตัวจอนะคะ อ่า คันนี้เป็น Engine Start ด้วย ถือว่าสะดวกสบายไงครับขี่ก็คือรีโมทอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็กดสตาร์ทไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีรัศมีอีกว่ารัศมีที่ระยะใกล้เคียง ระยะไกล ระยะใกล้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวจะลองกดนะคะ อ่า เป็นกระจกพับไฟฟ้า และที่สำคัญนะคะ ปรับออโต้ด้วย นี่เอิญปรับแล้ว ลูกค้าเห็นไหมมันขยับ แต่ที่จริงถ้าเกิดว่าเอิญจะปรับแต่แบบพอดี แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบ ชอบแบบว่าปรับเองเลยดีกว่านะคะ เข้ามาดูรถได้นะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าตัวรถคันนี้ เข้ามาแป๊บเดียวแน่นอน เดี๋ยวก็ไปนะคะ เพราะว่ารถเลือกเจ้าของ <laughs> โอเค ที่สำคัญนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวกระจกออโต้นะคะสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งของ คนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวปกติที่กดได้ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปชมในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่าไปกันพาลูกค้านะคะมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอดี้ทุกอย่างภายในนะคะ ก็เดิมๆหมดเลย ตัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ ที่สำคัญฝากระโปรงไม่เคยมีรอยไขหรือรอยงัดแงะใดๆด้วยนะ ให้ลูกค้าดูหัวน็อตเลย อ่าแผ่นกันความร้อนทุกอย่างก็ยังเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ที่อยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ ตัวแบตเขาจะอยู่ภายในนะคะ จะอยู่โซนด้านในของตัวนี้เลย แล้วก็มีกล่องในส่วนของตัวกล่องฟิว กล่องฟิวนะ แล้วก็มาพร้อมกับเม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะ ตัวน็อตนะคะ ก็เดิมๆมีรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ด้วยเลย โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็เดิมๆเลยนะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ลูกค้าทำอาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ ขอแค่มีอาชีพให้ตรวจสอบนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลย เอิญใช้ไลน์เดียวนะคะ แล้วก็เบอร์เดียวด้วย ติดต่อหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรนะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ค่างวดการผ่อนดอกเบี้ยนะคะ พิเศษในแต่ละตัวนะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ